สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่านวันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะ เช้าบ่ายพี่น้องวันที่ 15 กันยายน 2567 นะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดพี่น้อง แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ทุกท่าน มีเข้ามีหลุดทุกวันเนาะพี่น้อง ถ้าท่านไม่ชอบก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกท่านแต่ท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะค่ะ ทุกคนจะพาทุกคนไปดูที่ 14 นะคะ ทุกคนเข้าหรือหลุด ช่วงนี้หุ้นฮั่งเส็ง VIP หลุดติดต่อกัน 2 วันแล้วนะคะ ทุกคนแมนบอกพี่น้องถ้าใจจำว่าผิดนะคะ ทุกคน 2-3 วัน จะให้เด่นรอบเช้า 6 และ 2 มา 2 4 5 4 1 หลุดนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันก็หลุด รอบบ่ายใจให้ 5 และ 9 มา 0 3 2 หลุด 0 6 นะคะ ทุกคนมาเข้า 6 กับ 2 ของรอบเช้า หลุดวินาทีสุดท้ายนะคะ ทุกคนดีดนะคะพี่น้อง นึกว่าจะมา 97 นะคะ ทุกคนดีดมา 0 3 2 0 6 เฉยเลยนะคะ พี่น้อง ถ้าออกไม่ตรงเวลานี้ก็คือไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับห้างวีเนาะจ้าพี่น้องบ่เข้าเลยเนาะจ้า เอามาลุ้นต่อพี่น้องแล้วจะดวงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอากับว่าสามารถทราบได้ว่าตัวใดสิเข้าตัวใดสิหลุดเนาะพี่น้อง จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะ ทุกคนวันที่ 15 ใจได้เด่นอยู่ที่ 0 และ 2 นะคะ เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะทุกท่านค่ะ 0 นะคะ 06 01 04 05 02 07 2ค่ะทุกคน 22 26 21 25 24 28ค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 2 และ 6 ค่ะทุกคน วันนี้เลข 2 เบิ้ลนะคะทุกคน ถ้าท่านชอบเบิ้ล 22 ก็ตามได้นะคะ หรือว่ารอดูเลขเบิ้ลประจำวันก็ได้ถ้าชอบเนาะพี่น้อง 2 ด้านล่างนะคะ 20 22 21 23 24 26 6ค่ะ 60 61 66 63 67 68นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ เรามาดูค่ะคู่ตัวเด่นนะคะ02 26นะคะทุกคนมัน2 2เบิ้ลเนาะค่ะ06 02 22 26 2กับ6รอบบ่าย20 22 26 6ก็60นะคะทุกคนนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่นะคะทุกคนวันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่รอบละ2คู่เนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข1และเลข6เบิ้ลประจำวันคือ11นะคะสำหรับ1กับ6นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนถ้าชอบเนาะค่ะมาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่0และ2เด่นประจำวันอยู่ที่1และ6เป็น01 06ติดคู่ตัวเด่น0660นะคะ2ค่ะ21 26 21 12 26 62นะคะติดคู่ตัวเด่น2662 2กับ6รอบบ่ายและ1กับ6เด่นประจำวันเป็น2112 2662นะคะทุกคนติดคู่ตัวเด่น2662เนาะค่ะ6ค่ะ61 6116แล้วก็66นะคะทุกคนติดเลขเด่นประจำวันด้วย6116เนาะค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสถิติงวดล่าสุดแล้วก็ คู่กับเลขเด่นประจำวันด้วยนะคะพี่น้องมีเขาไม่หลุดทุกมือเด้อจ้าเด้อ สำหรับใครถ้าไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็สามารถจับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องแล้วแต่ความมักความชอบแล้วแต่ดวงเนาะค่ะพี่น้องคะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะวันที่ 15 กันยายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ